เร็ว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  สองนาทีเจ็ดโมงห้าสิบแล้วไม่ทันทดเคารพธงชาติแล้ว เอาไว้ไว้ไว้ เพื่อนก็เข้าไปหมดแล้วเนี่ย พลอยแล้ว ยังไม่อิ่มอีก เอ้ เหลือง ผมเธอ เอาคำหนึ่งปลาปลากินน้ำแล้ว ทำ teacher มารับเลยไม่ได้เฮ้ย งั้นไม่ยอมลงหลบไม่ยอมลง thank you teacher bye bye bye
อืม อืม หนึ่ง
มายัง สัญญาณไม่มี
ยังไม่มา
เออ กินไป กิน
เรามาก่อนได้ไหม
รอได้รอไป
ทำไมถึงมันไม่มาเลย
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันช้า
ก็ฝนตกไง ไม่มีคลื่น สัญญาณไม่มีฝนตก
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ มาแล้วเหรอ มาแล้วก็มาเอากินไป กินไป
ไม่ใช่
อ่ามันจะหก มันจะหก มือจับไปดี
ไปไหน
เอากิน เอากิน
แม่วิ่งกันหนึ่ง
ฮะ
วิ่งกันหนึ่ง
ใครดื้อ ตัวไหนดื้อ ตัวไหนดื้อ
สองคนนั่นแหละ
พลอยดื้อไหม พลอยดื้อไหม ฮะ พลอยดื้อไหมล่ะ อะไรนะโอ้พิซซ่าดูแต่เรื่องเก่านี่แหละเมื่อวานก็ดูแล้วจะดูทำไมอีก ไอ้สองตัวดื้อเนี่ย
อ๋อตื่นแล้วลูก อ๋อ เออ อ๋อตื่นแล้วลูก กี่โมงแล้วเนี่ย อ๋อ ตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว รถไฟด้วยนะดูรถไฟปะอันนี้มาดูรถไฟปะ อ๋อ อาดาลิน อ๋อดูรถไฟเร็ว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 ข้างรถไฟแล้ว อ่าหลังสถานีรถไฟสุรินทร์ครับเซเว่นเนาะตรงนี้เซเว่น ตรงนี้ร้านขายข้าวเหนียวนี่ขายถูกครับผมห่อละสามสิบบาท ใส่ได้หลายอย่างเนาะเลือกได้ด้วย รถไฟจะไปแล้วครับรถไฟไปแล้วครับผม บรรยากาศเช้านี้ครับที่สุรินทร์ ไปแล้วครับนี่ไปโคราชครับผม สุรินทร์เจ็ดโมงครับไปโคราชแล้วครับผม ไปแล้ว รถไฟท้องถิ่นครับ เช้านี้ที่สถานีรถไฟกินปีกไก่ค่ะปีกไก่ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวนะคะ อ่า อร่อยขนาดนั้นเหรอป๊าป๊าซื้อมาน้อยดิ หมดแล้วมีกระดูกแล้วเอาไม้ใหม่ไป อันนี้ไป อันนี้ไม้ก็น่ารักนี่อ่ะ หมูน่ารักด้วย อ่ะ <coughs> พอแล้ว อันนาลีนเอา เนี่ย ถือเอามันหมดแล้วมันเหลือแต่กระดูกเลยเนี่ย เอาหมูไป เอาหมู เอาหมูถือหมู หมูลองดูดิอร่อยไหม
อะไร มันเนี่ย
มันมีแต่กระดูก โปรดทราบ <laughs> หิวเหรอ หิวเหรอ หิว ไม่ได้กินหรอก ยังไม่อิ่มเลย เนี่ยไม่แย่งั้นดิ กินเนื้อตรงนี้
เอาไปดู
อืม
หมาชอบกินกระดูกเนาะ
ใช่ อ้าว อ้าวล็อก เอา กินไหม คุณกินไหม Thank you อ่ะ
กรอบไหมอ่ะ
ฮะ
กรอบไหมอ่ะ
กรอบเดี๋ยวกระดูกไก่อะ หมาชอบกินกระดูกไก่
มันจะได้โตขึ้น
อ้าว
นั่น
อืม
มันจะได้โตขึ้น
มันจะได้โตขึ้นทุกวันแหละพอกินบ้างเดี๋ย
เนี่ย ไหน
อืม อืม
อืม
หมูพลอยไปกินใช่ไหม กินไหม ไม่กินใช่ไหม หมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งไก่ ปีกไก่ย่าง หมูปิ้ง
อ๋อ
มันดูรถไฟ อืม อืม
เอออิ่มแล้ว
ฮะ อิ่มแล้ว รถไฟมาแล้ว มาจากกรุงเทพห้าทุ่มเหรอ เออพอดีเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง บ๊ายบาย อ้าว มาแล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ The train รถไฟมาจากกรุงเทพเหรอ มันกินไหมเนี่ยตัวเนี้ย หืม มันกินไหม มันจะกินไหมเนี่ย หืม ไปยังรถไฟไปยัง รถไฟไปยัง บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ไปยัง ไปไปโรงเรียนกัน ไปแล้วไปแล้วพลอยรถไฟไปแล้วไปอุบลค่ะ สุรินทร์เจ็ดโมงครึ่งนะ เลยรถมาจากกรุงเทพมามาสุรินทร์แล้วก็จะไปอุบลต่อศรีสะเกษอุบล ไปไหนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายหมาด้วยหมารถไฟอันนี้หมารถไฟอันนี้หมารถไฟนะฮะ เขาอยู่ประจำสถานีรถไฟได้กินหมูไปแล้วเนี่ย กินไก่ไปแล้ว เดี๋ยวดูก่อนรถไฟจะไปแล้ว บ๊ายบายมันก่อนบ๊ายบายหมาก่อน ไปแล้วรถไฟจะไปแล้ว
ทำไมมีภูเขาด้วยอ่ะ
ฮะ
ทำไมมันมีภูเขาด้วยอ่ะ
ภูเขารถไฟไง ยายไปไหนเนาะเนี่ย ยายขายอะไร
ขายข้าวหลามจ้าช่วยยายซื้อหน่อย
อ๋อยายขายข้าวหลามมาจากไหนกันยายข้าวหลามยายอ่ะ
ศิลาจ้า
ท่าศิราสุรินทร์ท่าตูม
จ้า อยู่ทางทางเห็นนะ
อ๋อ ไปบ่ายรถไฟก่อน ไปบ่ายกันแล้วไปไปแล้วรถไฟไปแล้วไปดูดิไปดูดิวิ่งไปดู ไปขึ้นไปดู บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย รถไฟไปแล้วเห็นไหมรถไฟไปแล้วเนี่ย อะไรนะ
เผ็ดไหม
อร่อยไหม
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดมันเป็นกาแฟลูก
กลับมาได้
เราเด็กกินได้ไหม
ได้
อ่ะพร้อมแล้วดูรถไฟเสร็จแล้วก็กินข้าวเสร็จแล้ว เจ็ดโมงครึ่งป่า คนพร้อมค่ะชุดพร้อมวันนี้เรียนว่ายน้ำ ใช่ไหม กันบ้านพร้อมกันบ้านกระเป๋าพร้อมอุปกรณ์ว่ายน้ำพร้อม เรียนยัง ถึงแล้วเนาะ ตรงไหนเนาะจอดตรงไหนเนาะจากไหนพลอย Teacher มารับพลอยไหม ครับอ่ะ อึ๊บ สวัสดีค่ะ teacher สวัสดีครับ โอ้ย สูง สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ไป
ไปก่อน